Feedback หนึ่งแปดศูนย์ ได้พัฒนาระบบที่ช่วยให้องค์กรสามารถตรวจสอบการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้านพฤติกรรมทางการตลาด Market Conduct Compliance โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยในการวิเคราะห์ข้อความ เริ่มต้นโดยการอัปโหลดไฟล์ในรูปแบบ Excel ที่มีคอลัมน์ชื่อว่า Verbatim ซึ่งประกอบด้วยข้อความที่ต้องการให้ระบบตรวจสอบและวิเคราะห์ในประเด็นด้าน Market Conduct หลังจากอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยให้คลิกปุ่ม เริ่มวิเคราะห์ข้อความ ซึ่งจะส่งข้อมูลไปยังโมเดล เอ ไอ เพื่อทำการวิเคราะห์ เมื่อการวิเคราะห์เสร็จสิ้น ผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดและเปิดไฟล์ผลลัพธ์ เพื่อตรวจสอบรายละเอียดของการละเมิดในแต่ละประเด็น โดย เอ ไอ จะตรวจจับข้อความที่มีความเสี่ยงต่อการละเมิด Market Conduct ใน สี่ หัวข้อสำคัญ ได้แก่ การให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนแก่ลูกค้า การขายที่รบกวน ประเด็นเกี่ยวกับดอกเบี้ยและค่าธรรมเนียม และการบังคับขาย ผู้ใช้งานสามารถเปิดไฟล์ผลการวิเคราะห์เพื่อตรวจสอบ และแก้ไขรายละเอียดเพิ่มเติมจากผลการวิเคราะห์โดย เอ ไอ ได้ เพื่อให้การวิเคราะห์และการปฏิบัติตาม Market Conduct Compliance มีความแม่นยำมากขึ้น โปรแกรม Market Conduct Compliance โดย Feedback หนึ่งแปดศูนย์ จะช่วยให้องค์กรสามารถติดตามและป้องกันปัญหาการละเมิดหลักเกณฑ์ด้านพฤติกรรมทางการตลาดได้อย่างแม่นยำและอัตโนมัติ